มีความคืบหน้าเรื่องการตรวจสอบการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวผู้หญิงชาวแคนาดาสองคนนะคะที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เมื่อ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาผลการตรวจสอบด้านนิติวิทยาของโรงพยาบาลรามาธิบดีพบว่าไม่ได้มีสารเสพติดในร่างกายของนักท่องเที่ยวทั้งสองคนค่ะ ขณะนี้ร่างของนางสาวโนเอมี่เบเลนเจอร์และนางสาวออเดรเบเลนเจอร์สองพี่น้องนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาที่เสียชีวิตในห้องพักโรงแรมปาล์มเรสซิเดนซ์เกาะพีพีถูกส่งไปตรวจชันสูตรศพที่หน่วยแพทย์นิติวิทยาโรงพยาบาลรามาธิบดี โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่าการชันสูตรศพของทั้งสองคนแพทย์รายงานผลการชันสูตรเบื้องต้นว่าไม่พบสารเสพติดแต่สาเหตุที่ทำให้นักท่องเที่ยวเสียชีวิตคงจะต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดทั้งจากหน่วยงานอื่นๆที่ตรวจสอบโดยเฉพาะประเด็นสารเคมีหรือสารพิษตกค้างจากอาหาร ก่อนหน้านี้นายคาร์ลเบเลนเจอร์พ่อของนักท่องเที่ยวชาวแคนาดาทั้งสองคนเปิดเผยผ่านสื่อของแคนาดาว่าไม่พอใจกับการทำงานของตำรวจและตำหนิว่าเจ้าหน้าที่ไทยปกปิดข้อมูลการเสียชีวิตของบุตรสาวอย่างเห็นได้ชัดพยายามทำให้เชื่อว่าบุตรสาวเสียชีวิตเนื่องจากแพ้สารพิษบางอย่างในอาหารแต่ก็ยังไม่มีผลยืนยันชันสูตรศพขณะที่พันตำรวจเอกบุญทวีโตรักษารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ชี้แจงว่าตำรวจได้ทำงานอย่างเต็มที่แล้วตั้งแต่รับแจ้งเหตุตรวจสอบที่เกิดเหตุเก็บหลักฐานต่างๆสอบสวนพยานบุคคลแต่ก็ยอมรับว่าไม่สามารถติดตามชายอีกคนที่อาจจะเป็นพยานที่จะทราบถึงสาเหตุการเสียชีวิตเพราะเดินทางออกนอกประเทศไปแล้วทำให้ไม่สามารถนำตัวมาสอบสวนได้